สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ MarkZerZz วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ด้วยกันในเกม Gundam Evolution นั่นเองนะครับผมคือเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยชอบเล่นมากนะความรู้สึกส่วนตัวนะว่าผมเนี่ยชอบเล่นมากเพราะว่าผมเล่นจนผมเติม part อะคิดดูนะผมเติม part ไป300กว่าบาทนะครับผมเกือบ400นะฮะเติม part เพื่อที่จะปลดล็อก skin ซึ่งก็ จะมีหุ่นยนต์ประมาณนี้ให้เราเล่นนะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยไม่ใช่แฟนของเรื่องกันดั้มเลย ไม่รู้จักกันดั้มตัวหุ่นยนต์ในเรื่องนี้สักตัวเลยนะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยผมไม่รู้จักสักตัวเลยนะรู้จักก็แค่เนี้ยกันดั้มแล้วก็เนี่ยซาคุแค่เนี้ยรู้จักแค่2ตัวนี้ที่เหลือคือเราไม่รู้จักเลยนะเพราะว่า คือเราอ่ะไม่ใช่แฟนกันดั้ม เลยอ่ะคือที่เคยดูนะเป็นพวกกันดั้มตัวเล็กๆก็จิ๋วหลิวที่มันน่ารักน่ารักนะแค่นั้นแต่ว่าถ้าเป็นพวกเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยคือผมไม่รู้เลยเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะชอบเล่น Overwatch แต่พอเล่น Overwatch มานานอ่ะมันก็เบื่อใช่ไหมก็พอเกมนี้มาผมก็เลยเล่นดูแล้วมันก็น่าติดใจนะครับผมเพราะมันมีการ dash หรืออะไรเยอะแยะมากซึ่งตัวละครที่ผมชอบเนี่ยก็จะมีตัวนี้เลยนะซาคุหรือว่าเซกนะฮะแล้วก็มีบาบาทอสนะที่ผมชอบเล่นอันนี้สุ่มได้ยันทองเลยว้าว นี่นะครับส่วนพวกที่เหลือเนี่ยก็พอเล่นได้ไอตัวนี้ก็ชอบเล่นไอตัวเนี้ยผมก็ชอบเล่นนะเซกล่างเวอร์ชัน2นะอันนี้ก็โหด แล้วก็ซาซาบิอันนี้ก็โอเคมากนะส่วนพวกตัวที่เหลือนะผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาเล่น ซาคุแล้วกันนะเพราะว่าผมจะทำ quest repair ทีม1ครั้งนะครับผมโอเคไปกันเลยเล่นแค่โหมด casual แหละเพราะว่าผมไม่ค่อยจริงจังกับ rank เท่าไหร่นะไม่รู้จะเล่น rank ไว้ทำไม เก๋เย้
Point capture mission.
หาห้องอย่างไวเลยนะ คือเหมือนเกมมันเพิ่งเปิดมาไม่ถึงเดือนนะแล้วคนยังฮิตอยู่นะ ส่วนใหญ่ที่เล่นอยู่ก็น่าจะอาจจะเป็นแฟนเดนตายหรือไม่ก็คนทั่วไปที่แบบว่า ชอบเล่นเกมแนวนี้นะครับผมส่วนแฟนเดนตายส่วนใหญ่ก็จะสาปแช่ง <laughs> สาปแช่งเกมนี้ เย้โอเค
Wish to pilot.
เย้ซาคุนี่ผมมี skin สีขาวด้วยนะตอนแรกมันจะเป็น skin ออกเขียวๆนะถ้า skin พื้นฐานนะอันนี้ผมมี skin สีขาวที่สามารถสุ่มได้มา สุ่มฟรีนะสุ่มฟรีได้ตั๋วมาฟรี ฝั่งเรามีกันดั้มนะ RX 78นะครับผมแล้วก็อะไร Exia เหรอมีกันดั้ม Exia นี่ยูนิคอร์นกันดั้มไอเนี้ยผมก็น่าเล่นนะผมว่าเพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบว่ามี skill ยิงปืนกลแล้วก็มี skill support เพื่อนอันนี้อาชิมานะอาชิมานี่เป็นตัวบินล่องหนเอ้ยไม่ใช่บินล่องหนเป็นตัวบินล้วงนะครับผม ในเกมนี้ยังไม่มีตัว ล่องหนนะ
Defend the target locations and prevent them from being captured.
มาเราดูซาคุผมจะขอเรียกว่าซาคุนะไม่อยากเรียกเซก
Warning, enemy attack imminent. All hands to battle stations.
เพราะว่ามันชอบชื่อนี้มันดูญี่ปุ่นดี
Hostiles incoming.
โอเคซาคุเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับเทรเซอร์นะถ้าใน Overwatch เพราะว่าตัวมันเนี่ยจะมี skill dash ที่ไวเหมือนกับเทรเซอร์มากเทรเซอร์สามารถ dash ได้3รอบใช่ไหมตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ส่วนเทรเซอร์จะมี skill ที่แบบว่ากด warp กลับมาเพื่อหนีใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันจะมี skill ที่แบบว่าอย่างเงี้ยมันจะล่องมันจะไม่เชิงว่าล่องหนนะมันจะแบบว่ามีควัน smoke ขึ้นมาแล้วจะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับส่วน skill Q เนี่ยผมปรับเป็น Q นะส่วนใหญ่ของคุณผู้ชมเป็นอะไรไม่รู้ผมลืมแล้ว Q จะเป็น ulti แต่ว่าผมปรับ Q เป็น skill ทด skill ที่1นะ เนี่ย skill นี้ก็จะเป็น skill ปาระเบิดนะทำ damage ในระดับหนึ่งแล้วก็ knockback ศัตรูนะ เอา ไอ้ยาฝั่งผมออกชิบหาย อะไรครับเนี่ย
Mission complete. This is a destruction mission.
มา อันนี้โหมดวางระเบิดนะคือประมาณว่าเราเนี่ยต้องกันศัตรูที่จะมาวางระเบิดพอถ้าว่ากันได้แล้วก็พอ turn ออกไปเราก็เป็นฝ่ายบุกไปวางระเบิดคืนนะครับ มาตอนนี้เราป้องกันก่อนนะ เตรียมพร้อม
All hands to battle stations. Hostiles incoming.
นี่ศัตรูจะบุกทางฝั่งนู้น
Take them on anytime.
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าถ้าหากว่า ไม่ค่อยพูดหรืออะไรแบบพูดน้อยอะไรเงี้ยอันนี้คือจริงจังนะเข้าสู่หมัดจริงจังเล่นอยู่คนเดียวมันก็จะแบบจริงจังหน่อยมันจะตึงๆนะถ้าเล่นกับเพื่อนก็อาจจะสามารถเฮฮาได้เหมือนตอนเล่น Overwatch แต่ว่านี้ก็ ไม่ค่อยได้อะเพราะว่าเพื่อนไม่เล่นด้วยอะ มันก็ไม่มีคนช่วยเฮฮา อันนี้เราต้องกันนะ ตรงจุดนี้นะครับศัตรูมันสามารถบุกขึ้นมายึดได้เพื่อที่จะสามารถพอเวลาตายกันเนี่ยมันจะมาเกิดตรงนี้แล้วจะเข้าใกล้ที่ระเบิดมากขึ้นแต่เราสามารถยึดกลับได้นะไม่ให้มันมาตั้งแคมป์
The enemy has begun their assault.
บูมันบุกทางนี้ เนี่ยบุกมาแล้ว เดี๋ยวมันยิง missile มา โอ้ยเนี่ยทีมตายเลยแป๊บเดียว มาบะท้อนว่ะมาบะท้อนว่ะ โอ้โหแตกหมดไปแล้ว อยู่ทำเหี้ยอะไรเรา <laughs> มันจะบุกมาขนาดนี้นะ ทีมมันชอบแหลมอะ ถอยแล้ว เนี่ยซาซาบิแตก ชิบหายทีมตายหมดเลย วู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีก่อนหนีก่อน มาพอแตกมาพอแตกหนึ่ง
The enemy has placed a mega charge.
ดุมแทงแตกสอง อุ้ย การแทงแตกสาม
Nice work.
อะไรอะไรอะไรทำอะไรอะ โอ้โอ้ย ไอ้ที่มันพุ่งขึ้นมาโดนพอดีเลย ชิบหาย แต่ตอนนี้เราก็ยังกันได้อยู่นะ ดูนี่อันนี้ทับสาย support ช่วยเพื่อน ฟึบวิ่งไวนะมันพุ่ง dash ไวมาก ชุบก่อน quest โอเค quest สำเร็จ
Has set a megacharge at objective E. Disarm the enemy megacharge. Allied unit down.
มาดิมาดิมาดิอาชิมะเหรอ
An ally is defusing the megacharge. 3 minutes remaining.
กันดั้มกันดั้ม แตกหนึ่งแตกหนึ่ง โอ้ ไอ้เหี้ย ไอตัว Doom Trooper เนี่ยโดมหรือ Doom วะ Doom Trooper นี่มันคือเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะ missile มันอะ ระเบิดกำลังทำงาน ซ่อมเร็ว กูระเบิด ระเบิดเร็วเร็วเร็ว เย้เรียบร้อยโอเคกูทัน ตอนนี้เราต้องไปยึดแคมป์คืน มันจะได้ไม่ต้องเกิดไว ยิงไงพี่ วู้ มันกำลังวางระเบิดตรงนี้
Placed a megacharge. The enemy has set a megacharge.
แตก
Disarm the enemy megacharge. An ally is defusing the
ยืนบังกระสุนเพื่อนกัน โอ้จะแตกจะแตกจะแตก ฟันหัวขาดฟันหัวขาด นี่เรามาอยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องเกิด
An ally is defusing the
โอเคเรียบร้อย มันจะเกิดไกลตอนนี้
captured the waypoint.
เอ้ยจะ
That megacharge is
รำคาญป้อมว่ะ
Disarm it. Allied unit down.
เร็ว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 โอ้ย โอ้ เพื่อน ทำอะไรสักอย่างเพื่อนไปไล่มันก่อน แตก พอเราระเบิดโดนระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวเวลาของมันอ่ะมันจะเพิ่มอีก3 นาทีเราต้องกันภายในให้ได้ภายในเวลาที่มันบอกนะเนี่ยตอนนี้เราต้องกันภายใน4 นาทีให้ได้ถ้ากันไม่ได้ก็ เสียเปรียบเขาตามไปเราก็ต้องบุกให้ได้เหมือนกันถ้าบุกไม่ได้ก็จบ ฟึบฟึบฟึบ ฮู้ ที่กูเห็นกันแทงเลือดจะหมด โอ้
Got a present
ว้าว โอ้แม่งยิงโดนด้วย โอเคกันแทงอันนี้กันดำ เอ้ยอันติวะบาบาทอนติ
The enemy has placed a mega charge.
กัน
The enemy has placed a mega charge. The enemy has set a mega charge at objective B.
นี่ damage ยิงจากข้างล่างได้นะ
3 minutes remaining.
แต่เดี๋ยววะยิงอย่างไว อันนี้กระสุนเรา fire rate เร็วกว่านะ อุ๊ย ไอตัวเนี้ยโกงนะบาบาทอถ้าหากว่า เล่นดีๆคือโกงจัดอะ
Select a suit you wish to pilot.
ผมเปลี่ยนละเล่นนี่ดีกว่าอันนี้ผมทำ quest ของ Saku 1ผ่านละแต่เดี๋ยวมาเล่น Saku 2 Saku 2คือเดือดจัดบอกเลยถ้าหากว่าเล่นโหดๆอะ ไป อะไรโอ้ยโอ้ย มาถึงก็สับครับสับอยู่ครับ มึงคิดว่ามึงจะเจ๋งมึงเจ๋งมึงเจ๋งเหรอเออ โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อน เร็วเร็วสู้ระเบิด
Ally is defusing the megacharge.
กันแบบสบีดกันไว้ โอเคเรียบร้อยกันได้
The megacharge at objective B has been disarmed.
โอ้เพื่อน โดน เย้
The enemy has captured the waypoint.
ไปไหนแล้ววะ ตั้งวางระเบิดไปทั่วเลย ชุบกัน ตื่น
The enemy has placed a mega. The enemy has
นี่เดี๋ยวมาตากครับโทษทีวู้อ้าวไม่มีฮิว
megacharge.
ชิบหาย
An ally is defusing the megacharge. The megacharge at objective A has been disarmed.
วุ้ยไปไรเฮีย ฮิวหน่อย มาแล้วเย้เย้เย้ เย้นี่แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มาดิมาดิมาดิ มาดิ
1 minute remaining.
มาดิกูข้างแล้ว ซาโกะมึงหน่วยเดียวกูนี่ฮะไอ้โดนโดนโดน ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
The enemy has placed a mega charge.
เออชุบกัน
The enemy has set a mega charge at objective D.
เรียบร้อย
Disarm the enemy mega charge.
เห็นดูมอยู่ตรง นี้ดูมตรงนี้
An allied mobile suit has been destroyed.
สัมผัสได้นี่ไงดูม
An ally is defusing the mega charge. 30 seconds left in this
เป็นมาตาครับโทษทีโทษทีโทษทีโทษไปแล้วเว้ย โอเค ไม่มีฮิวว่ะฮิวตรงไหนวะมีป่ะวะ โอ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วนะ กันให้ได้
10 seconds remaining.
ตอนนี้มันวางระเบิดไม่ได้นะจะหมดเวลาแล้ว
5,
ไปเลย
3, 2, 1. Now entering
เอ้ยมันวางระเบิด overtime ว่ะ
I've spotted an enemy crawler.
อะไรเอ็กเซียเอ็กเซียไปไหน
Is defusing the megacharge. Round complete.
อ้าวจบก่อนโอ้โชนติเลย โอ้โห มาตอนนี้คือฝั่งมันอ่ะได้ระเบิดเราไปได้1ฐานนะและ 99.9% แล้ว ถ้าหากว่าฝั่งเราเนี่ยสามารถระเบิดได้2ฐานเราก็จะชนะแต่ถ้าหากว่าเราระเบิดได้น้อยกว่ามันเราก็คือแพ้เลย นะ
Select the suit you wish to pilot.
แต่ตอนนี้ผมจะเล่น Saku II ด้วยการบวกไปเลยนะ มาเตรียมพร้อม ซา อิกุโซ ไปเลย
Preparations complete.
ไปยึดฐานก่อน
Pilots, begin your assault.
ยึดแคมป์ ไปดิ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 
Good luck out there.
ไม่ต้องมากระเด้ง เป็นอมตะโชว์เพื่อนตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลงเพื่อนกูอย่าลงเพื่อนกูอย่าลงเพื่อนกู เอาดิชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย โอเคเพื่อนชุบอ่ะอ้าวกูโดนทำลายชิบหาย โอเคยึดฐานได้แล้วตอนนี้ผมเกิดตรงนี้นะ อันนี้ซาซาบิบุกเดียววะมึงเปรี้ยวไปแล้วบางที ไป Let's go ขอแล้วกัน วางระเบิดโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน โอ๊ย มันวางกันอย่างเงี้ย มันก็เอาตรงนี้เลยกันโอ้โหไปแล้วโทษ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  ผมรำคาญเอ็กเซสุดแล้วนะบางทีอ่ะ
Mega charge countdown has begun. Defend it until the mega charge set at objective B. Prevent enemies from disarming the mega charge. The enemy is trying to disarm the mega charge.
แต่ไหนมีหลอดยาบ้างปะเนี่ย อ๋อเจอละเนี่ย เฮ้ยเอ็กเซียข้างไปเอ็กเซียข้างมา ไม่ต้องมาปลดไม่ต้องมาปลด โอ้ ยื้อไว้ยื้อไว้
The enemy is trying to disarm the mega charge.
อย่าบอกโดนกู้ก่อน
The enemy is trying to disarm
มันกำลังกู้ระเบิดแล้ว
Select a suit you wish to pilot. The mega charge at
โดนกู้ได้
disarmed.
โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนทั้งไฟทั้งอะไรวะเนี่ย
Mega charge countdown has begun. Defend it until the
โอเคเพื่อนวางระเบิดรอบนึง
Objective A.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมการแทงหนีการแทงแตก
Allied unit down. The enemy is trying to disarm the mega charge.
ไม่ต้อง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  หนีก่อนคือถ้าเราฟันไปได้เรื่อยๆมันจะมีสแต็กที่สามารถทำให้เราได้กรอบเพิ่มนะ เปิดตีอู้บุ้ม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 มาดิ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 ไอ้หนุ่ม เฮ้ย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 อย่าเปรี้ยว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  มาดิมาดิ มาดิ ไปไป อันติโอมาเรียกว่า โอ้ยเก็บก่อนถอยก่อนเจ็บเจ็บ อันติตัวเนี้ยถ้าใช้ดีๆคือเปลี่ยนนี่เลยนะเปลี่ยนจังหวะทีมได้เยอะเลย อย่างเมื่อกี้เห็นไหมอันติทีเดียวคือแม่งวงแตก ตาบุกแล้วตอนนี้เราต้องเอาชนะได้นะ เฮ้ยเอ็กเซีย เอ็กเซียเอ็กเซียเหอะเอ็กเซียก็มาเหอะเอ็กเซีย เฮ้ยหนู
Charge countdown has begun.
อะไรอะไรพี่ เอากดไป การตรงไหนวะโอเคการข้างล่าง ข้างล่างค่อนข้างดีหน่อยเพราะว่ามันแคบ สามารถกันได้ง่าย แล้วก็โดนบุกไปแล้วไอ้สัสหาย
The mega charge at objective B has been disarmed.
เอ็กเซียโอ้ยบาบาทอสโอ้โหบาบาทอสต่ำ แต่ผมจะเก็บไว้อันติไว้ตอนท้ายตอนต้องแบบ ช่วงชุลมุนจริงค่อยใช้
The enemy is trying to disarm the mega charge. The mega charge
เฮ้ยใครมันมาสตันกูวะ หาย โอ้กำลังจะตายวู้วู้ โอ้โหหิวไม่ทัน จะบุกได้ปะวะ ผมว่าต้องยึดข้างล่างเว้ยแล้วก็แบบ เวลาช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมจะอันติทีเดียว โอ้โหมันวางกับดัก กันตรงนี้ว่ะ ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย โอเคขอบคุณมาก
Megacharge countdown has begun. Defend it until
โอเคกัน
set at objective B. The enemy has captured the waypoint.
เอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเก่งเหรอเวน อ้าว you spin me right round baby right round โอ้ยดาว <laughs> ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาช่วยหน่อยเพื่อน อะไรของพวกมึงเนี่ย
Select the suit you wish to pilot.
มันหิวแต่คิวแล้วไม่ช่วยกันสักคนเลยไอ้กันแทงก็ชุบไวนะไม่มาช่วย เดี๋ยวก็ได้แพ้
Defend the mega charge at all costs. Allied unit down. The enemy is trying to disarm the mega charge.
เพื่อนเพื่อน
1 minute remaining.
ไม่หนึ่งวิเอง
Disarm the mega charge. Mega charge at
โอ้โห damage ไม่พอพังไอ้ตัวนั้นไม่ทัน ชิบหายแล้วชิบหาย
Select the suit you wish to
ตึงแล้วมึง ไม่มีใครไปยึด point ตรงนี้ด้วยฝ่ายเราไม่มี น่าจะมี Saku หนึ่ง
Megacharge countdown has begun.
ยึดกัน
Defend it until
โอเค
set at objective B.
ยึดแล้ว ต่อไปไปกัน B
Left in the mission.
แตกแพ้
Charge at objective B has been disarmed.
ไม่เชื่อว่าแพ้มันเสมอ 9.9 99.9 เหมือนกันเลย
10 seconds remaining. Select the suit.
ยึดจุด B ไม่ได้ยึดจุด A ไป
4, 3, 2, 1. Mission complete.
โอ้โหเสมอ จะเลิน 99.9 นี่โปรของ Shopee <laughs> มา อ้าวเสมอโอเคมันจบอย่างนี้เลยเหรอ ให้ดู MVP ว่ะ โอ้ แต่เมื่อกี้คือฉากแรกสวยจริงที่ผมหมุนอะ โคตร จบได้แบบรุนแรงมากนะ โอเคเนี่ยตอนนี้ quest repair เพื่อนก็จบแล้วนะซาคุ ประมาณนี้แล้วกันนะ อยากเห็นผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแต่ <laughs> ไม่เอา sniper ผมเล่น sniper ไม่เก่งเลยเล่นเกมไหนก็เล่น sniper ไม่เก่ง <laughs> โคตรกากเลยผมไม่มีความแม่นเลยนะโอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็